ทางเข้าคลองหนองงูเห่าก็มีการขุดลอกคลองใหม่ครับผม ปกติจะเห็นป่ารกแต่นี่แปลนเบิดเลยครับ แปลนยาวครับผม บ่รู้ว่าคลองใหญ่ข้างในสิเป็นจั่งใดครับผม กำลังสิเดินทางเข้าไปคลองข้างในครับ สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ ผมณวุฒิจากช่อง Prawut Channel ครับผม มื้อนี้ก็มาออกหมายอยู่ที่คลองหนองงูเห่าครับผม ข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิครับ มื้อนี้ก็ ออกหมายคนเดียวครับผม สายแล้วครับ เบ็ดลงน้ำ สิบโมง ยี่สิบครับผม ลงน้ำเสร็จไม้แรกครับ เอาไปเบิ่งสภาพไม้ครับผม มื้อนี้ก็ มี มีลมครับผม สภาพไม้คลองหนองงูเห่าครับ ทางเขามานี่ผมก็ได้ไปจอดถามหน้าหน้าโต๊ะปลา อ่าเห็นบอกว่า เงียบครับผม มาตั้งแต่เช้าปลายังบ่ทันได้เข้าครับผม มาเบิ่งเหยื่อปลามื้อนี้ครับผม ก็สิเป็นสูตร บ่มไว้หนึ่งอาทิตย์ครับผม ส่วนผสมก็สิมี มะขวิด แยมโล ลำ ขนมปังครับผม บ่มไว้หนึ่งอาทิตย์ครับ เดี๋ยวสูตรส่วนผสมผมก็สิปัก ลิงก์ไว้ใต้คลิปครับผม เอามาล่อรุ่นล่อติดตามล่อชมครับผม ว่ามื้อนี้สิมีผลงาน มีแต้มบ่ครับ แต้มแรกครับผม ปลานิลครับ ใส่ ประมาณสามนิ้วครับผม ตะเพียนครับผม ตัวงามๆครับ เอามาลุ้นกันต่อครับผม ครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเก็บอุปกรณ์เรียบร้อยครับ เอามาเบิ่งผลงานครับผม มื้อนี้ก็เงียบครับผม ผลงานสองแต้มครับผม ตั้งแต่ประมาณ สิบโมงจน ห้าโมงแลงครับผม สองแต้มครับ ลอดเหี่ยวครับผม หมายคลองหนองงูเห่าข้างๆสนามบินสุวรรณภูมิครับผม มื้อนี้ปลาบ่ค่อยเข้าเงียบครับ น้าๆคนอื่นก็ พากันกลับแต่เว็นๆก็น่าจะเงียบคือกันครับผม ปลากินเป็น ทั้งมือกะหมานทั้งมือกะบ่หมานครับผม เอาจังไดก็ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง Prawut Channel ครับผม หมายคลองหนองงูเห่าข้างๆสนามบินสุวรรณสุวรรณภูมิ เดี๋ยวผมก็สิปักหมุดแผนที่ไว้ครับผม ชมบรรยากาศ โอเคครับผม เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ